สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ ท้องถิ่นไทยเข้าใจง่าย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆ แต่หลายคนยังไม่รู้ นั่นคือ สิบ เรื่องที่เราไปทำได้ที่อำเภอ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ปกติพอพูดถึงอำเภอ หลายคนจะนึกถึงแค่ทำบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ประมาณนี้จบ แต่จริงๆ แล้วที่ว่าการอำเภอทำงานเกี่ยวกับชีวิตทั้งชีวิตของเรา ตั้งแต่เกิด แต่งงาน ย้ายบ้าน ทำมาหากิน ไปจนถึงตายเลยก็ว่าได้ มาดูกันครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราไปทำได้ที่อำเภอ แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้หรือมองข้ามไป หนึ่ง. ขอเลขที่บ้านใหม่ และทำทะเบียนบ้านหลังใหม่ ถ้าคุณสร้างบ้านใหม่ แปลงที่ดินเดิมออกเป็นหลายแปลง หรือย้ายบ้านจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ที่แรกที่ต้องไปไม่ใช่อบต แต่คือที่ว่าการอำเภอ slash สาขา งานทะเบียนราษฎร อำเภอจะเป็นคนออกเลขที่บ้านให้ ออกทะเบียนบ้านเล่มใหม่ ลงระบบว่าบ้านหลังนี้มีใครเป็นเจ้าบ้าน ผู้อยู่อาศัย บ้านไหนไม่มีเลขที่บ้าน ไม่ขึ้นทะเบียนบ้าน เวลาจะไปทำธุรกรรมต่างๆ จะลำบากมาก เช่น ขอไฟ ขอน้ำ ทำบัตรประชาชน ขอสินเชื่อธนาคาร สอง. แจ้งเกิดแจ้งตายเกินกำหนด ปกติเด็กเกิดในโรงพยาบาล โรงพยาบาลจะส่งเรื่องให้ หรือพ่อแม่ไปแจ้งเกิดที่อำเภอในเวลาที่กฎหมายกำหนด แต่ถ้าเลยกำหนด เช่น เด็กโตแล้ว สามสี่ ขวบเพิ่งมารู้ว่าไม่มีสูติบัตร มีคนเสียชีวิตนานแล้ว แต่ยังไม่แจ้งตาย กรณีแบบนี้ไปจัดการได้ที่อำเภอ โดยทำคำให้การ อธิบายเหตุผลว่าทำไมแจ้งช้า ใช้พยานบุคคลหรือเอกสารประกอบ นี่คือเรื่องที่หลายบ้านมักปล่อยผ่าน จนมามีปัญหาตอนจะทำบัตรหรือขอสิทธิ์ต่างๆ สาม. ขอเปลี่ยนชื่อนามสกุล หรือแก้ไขรายการในทะเบียนราษฎร ไม่ใช่แค่เขตในเมืองใหญ่เท่านั้น อำเภอในต่างจังหวัดก็สามารถขอเปลี่ยนชื่อนามสกุลได้ เช่น เปลี่ยนชื่อที่อ่านยากเป็นชื่ออ่านง่าย เปลี่ยนนามสกุลให้ตรงกับครอบครัว แก้ไขสะกดผิดในทะเบียนบ้านหรือทะเบียนบุคคล ทั้งหมดนี้ไปติดต่อที่งานทะเบียนราษฎรอำเภอได้เลย สำคัญมากเพราะชื่อนามสกุลในทะเบียนราษฎร คือฐานของเอกสารทุกอย่างในชีวิตเรา สี่. ขอหนังสือรับรองโสดหรือสถานภาพสมรส คนที่จะไปแต่งงานกับชาวต่างชาติ ไปจดทะเบียนสมรสซ้ำครั้งที่สอง หรือใช้เอกสารบางอย่างกับสถานทูตหรือศาล มักต้องใช้หนังสือรับรองความเป็นโสด หรือหนังสือรับรองสถานภาพครอบครัว ขอได้ที่อำเภอที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน อำเภอจะตรวจในระบบว่าเคยจดทะเบียนสมรสหรือไม่ มีประวัติหย่าหรือยัง แล้วออกหนังสือรับรองให้เราเอาไปใช้ต่อ ห้า จดทะเบียนพินัยกรรมต่อหน้านายอำเภอ หลายคนคิดว่าพินัยกรรมต้องไปหาทนายหรือโนตารีอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้วเราสามารถทำพินัยกรรมแบบทำต่อหน้านายอำเภอได้ ข้อดีคือ แบบฟอร์มชัด นายอำเภอหรือปลัดอำเภอเป็นพยานเจ้าพนักงาน เวลาเกิดปัญหาภายหลัง หลักฐานถือว่าน่าเชื่อถือสูง ใครมีทรัพย์สิน เช่น บ้าน ที่ดิน อยากแบ่งให้ลูกหลานชัดๆ ลองปรึกษาฝ่ายปกครองอำเภอดูได้ครับ สี่. จดทะเบียนพาณิชย์ ร้านเล็ก ร้านออนไลน์บางประเภท ไม่ใช่แค่ออฟฟิศใหญ่ ๆ เท่านั้น พ่อค้าแม่ค้าร้านโชห่วย ร้านกาแฟเล็กๆ หรือร้านออนไลน์บางประเภท สามารถมาจดทะเบียนพาณิชย์ที่อำเภอได้ ข้อดีคือ มีทะเบียนพาณิชย์ไว้ใช้ยื่นภาษี หรือขอสินเชื่อ ใช้เป็นหลักฐานความน่าเชื่อถือของกิจการ คนทำมาหากินเยอะมากที่ยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้เดินเข้าอำเภอได้เลย เจ็ด. ขอหนังสือรับรองถิ่นที่อยู่ อาชีพ หรือรายได้ประมาณ เวลาจะไปสมัครงานบางแห่ง สมัครเรียน ทำเรื่องกู้เงิน ใช้เป็นเอกสารประกอบคดีในศาล บางทีเขาต้องการหนังสือรับรองจากนายอำเภอ เช่น ยืนยันว่าเราอยู่บ้านนี้จริง ประกอบอาชีพอะไร มีรายได้ประมาณเท่าไหร่ เราสามารถทำคำร้องแล้วให้กำนัน ผู้ใหญ่บ้านและนายอำเภอ ลงนามรับรองให้ได้ แปด. การเปลี่ยนชื่อบ้าน หมู่บ้าน ตั้งชื่อชุมชนใหม่ บางพื้นที่ หมู่บ้านขยายตัว ตั้งชุมชนจัดสรรใหม่ ต้องการเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านให้จำง่ายหรือเหมาะกับพื้นที่ ขั้นตอนทั้งหมดนี้ต้องผ่านอำเภอเป็นผู้กลั่นกรองเสนอไปยังจังหวัด ไม่ใช่จะเปลี่ยนชื่อกันเองตามใจได้ นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ว่า ชื่อหมู่บ้านก็ต้องมาจบที่อำเภอเหมือนกัน เก้า. ร้องเรียนปัญหาท้องถิ่นผ่านที่ว่าการอำเภอ เวลามีปัญหาในพื้นที่ เช่น ผู้ใหญ่บ้านทำงานไม่โปร่งใส ปัญหาความเดือดร้อนที่อบตแก้ไม่ได้ ข้อพิพาทในชุมชนที่ต้องการเจ้าภาพใหญ่กว่า หลายคนไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้ว เราสามารถยื่นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ที่อำเภอได้ ในอำเภอมีหน้าที่กำกับดูแลอบต เทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประสานหน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยแก้ปัญหา สิบ. ขอรับรองสำเนาเอกสารราชการหลายประเภท ไม่ใช่แค่ที่อำเภอเชื่อมกับทะเบียนบ้านเท่านั้น อำเภอยังสามารถ คัดสำเนาทะเบียนราษฎร คัดใบมรณบัตรหรือสูติบัตร รับรองสำเนาเอกสารบางอย่างที่เกี่ยวกับงานปกครอง เวลาหาสำเนายากๆที่เกี่ยวกับทะเบียนครอบครัว อำเภอคือที่แรกที่ควรนึกถึง จะเห็นว่าที่ว่าการอำเภอไม่ได้เป็นแค่ที่ทำบัตรประชาชนเท่านั้น แต่เป็นเหมือนศูนย์กลางชีวิตพลเมืองของเราเลยก็ว่าได้ รู้ไว้จะได้ไม่ต้องวิ่งผิดที่ ไม่ต้องเสียเวลา และใช้สิทธิ์ของตัวเองได้เต็มที่ ถ้าคลิปนี้ทำให้เข้าใจอำเภอมากขึ้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ท้องถิ่นไทยเข้าใจง่าย เราจะมาคุยเรื่องท้องถิ่นแบบเข้าใจง่ายไปด้วยกันครับ